กับนักท่องเที่ยวจีนแม่เอ้ยเผื่อนยืนสูบยาไขว่คว้านี่ จับสูบยาไขว่คว้าแต่กัญชาปล่อยให้เด็กเดินสูบตามยาวนนแล้วพี่น้อง แล้วถุมปัญหาไว้แต่แล กฎหมายกัญชา รัฐบาลปัจจุบันนี่แหละครับ บอกว่ากัญชาไม่ใช่ยาเสพติด คนโวยวาย หมอพยาบาลเขาไม่เห็นด้วยแพทย์ชนบทเขาลุกขึ้นมาต่อต้าน ว่าถ้าทำกัญชาไม่ใช่ยาเสพติดแล้วลูกหลานที่สูบอีทำบันเพื่อ ก็ไม่แก้ครับ กฎหมายกัญชาแทนที่ทำให้ชัดก็ไม่ทำ ประชุมแล้วล้มประชุมแล้วล้มนั่นหมายความว่า เรื่องกัญชาจะฆ่ารังฆ่าสั่งไว้พันนี้ จนหมดอายุรัฐบาลนี้ จนการเลือกตั้งจนมีรัฐบาลใหม่ อย่างน้อยอีก6 เดือนครับที่เราต้องทนเจ็บปวดกับการเห็นภาพลูกหลาน มันจะพาบองกัญชาไปไหนต่อไหน ตอนนี้ตำรวจไปจับ บอกว่าเด็กพกกัญชาเด็กบอกว่าไม่ใช่ยาเสพติดนี่คือพืชสมุนไพร แล้วมันจะเป็นพันนี้ไปอีกอย่างน้อย6 เดือนไม่รับผิดชอบ ไม่สำนึก ว่าปัญหามันตกลงบนหัวประชาชน นี่แหละครับสิ่งที่เขาทำนี่คือวิธีคิดของคนกลุ่มนี้แล้วอีอยู่ต้นพี่น้อง อีอยู่เลย ไม่ใช่อยู่แค่2 ปีนะครับ ถ้าประยุทธ์อยู่ได้2 ปีนี้อีกแก่กติกา ไม่ให้กรอบนายกเป็นไม่เกิน8 ปีมีพ้น อีให้อยู่ต่อไปยาวๆ กันเลยต้องถามคนพังงาลาวเลยครับ ว่าเอาหรือไม่เอาประยุทธ์นั่นพี่น้อง เอาหรือไม่เอา เอาผักใน เอาผักใน ดังๆอีกทีที่ครับ แลนสไลด์แล้วพอดี แรกวันเที่ยงไปผ่านสารสินพี่น้องครับ ผ่านสารสินมีตำนาน โกดำกับนางสาวกิ้วครับคนรักแท้พิสูจน์รัก เอาผ้าจากอาพันตัวติดกันสองคนโดดผ่านสารสินเป็นความสะเทือนใจ คนนึกถึงเหตุการณ์นั้นร้องห่มร้องไห้กันทั่วประเทศ นี่ผมมานึกอีกที่พี่น้องไปยืนอยู่ใต้ผ่านวันเที่ยง ผมว่าถ้าสักยังสองคน ไปยืนบนพานนั่นแหละ และก็หันหน้าเข้าหากันแล้วผ้าจากอามัดติดตัว แล้วกระโดดลงไปผมว่าคนดีใจทั้งประเทศคนหนึ่งชื่อประยุทธ์คนหนึ่งชื่อประวิตรครับ <laughs> ผมว่าคนไปเซลฟี่กันแหมเอ้ย จริงไงครับพี่น้องมันเจ็บปวดนี่ เพราะบืดอัดนี่ครับ นี่ผมมาเดี๋ยวเดินหาเสียงอยู่นี่ผมไม่จะเป็นได้พี่น้อง ผู้แทนก็เป็นไม่ได้ รัฐมนตรีก็เป็นไม่ได้แต่ผมยอมเป็นประชาชนภายใต้อำนาจคนพวกนี้ไม่ได้ต่อไปแล้วเหมือนกันครับ เข้าไปเป็นประธานกรรมการกำหนดยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติ แม่เอ้ยไปกำหนดยุทธศาสตร์พรรค ยุทธศาสตร์ชาติกำหนดไป20 ปีไม่ไปไหนนิดเดียวครับ กรรมการยุทธศาสตร์ตั้งไว้ก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน ไม่รู้ทำงานอะไร นี่แหละครับคือความจริง นี่คือความเจ็บปวด ผมถึงบอกพี่น้องครับ ตามใจแหละ แต่ก่อนพี่น้องคิดพันพรื้ทางการเมืองเคยเชื่อแบบในทางการเมืองผมไม่ว่า แต่ให้เชื่อเหมือนกันนะครับ ว่าถ้าปล่อยแบบนี้ต่อไปบ้านเมืองพังครับ จังหวัดพังงากลายเป็นจังหวัดพังเม็ดนะครับ ดังนั้นไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากต้องช่วยตัวเอง แล้วไม่ต้องไปฟังข่าวปล่อยครับ ปล่อยอีเสียบเผื่อไทยเป๊ะ บอกว่ามีดิวลับ อีจับมือกับคนนู้จับมือกับคนนี้ ไม่มีดิวลับใดๆพรรคเพื่อไทยมีแต่ดิวเปิดเผยจับมือกับประชาชนล้มรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาและพวก เพื่อไทยเป็นรัฐบาลไม่ใช่เอาทักษิณกลับบ้านเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเอาประยุทธ์กลับบ้านเอาประวิตรกลับบ้าน พอได้แล้วไอ้พวกนี้ เลวกันนะ แกว่าช่วยเอาใบเป้าได้ไหม แสดงว่าเป็นพ้นรูปเหนืองมาจากพ่อไม่โดดผ่านนู่นไง พอโดดผ่านมันก็ต้องเผาฐานเลยครับ พี่น้องครับ แล้วเรียนพี่น้องต่อไปนะครับ ว่า หนี้สิน ที่คนพวกนี้สร้างไว้หล่อนผ่อนตัวนะครับ เพดานหนี้สาธารณะ คนพวกนี้กู้ชนเพดาน แล้วก็ออกกฎหมายย้ายเพดานพอย้ายเพดานแล้วกู้หยิกขึ้นไปเหล่า เพดานนี่ไม่ทันเลยครับโมนี่กู้หยิกหลูกู้หยิกหลู นี่เป็นหนี้สาธารณะ